ราชทัณฑ์เผยอาการใบเตยดีเจแมน หลังจากที่อัยการมีคำสั่งฟ้องดีเจแมนพัฒนพลและภรรยาใบเตยสุธีวรรณพร้อมพวกในความผิดฐานกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนร่วมกันฉ้อโกงประชาชนและร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จแต่ทางศาลไม่ให้ประกันตัวทำให้ทั้งคู่ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำทันที ล่าสุดนายสิทธิสุธีวงศ์รองอธิบดีกรมราชทัณฑ์และโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์ได้ออกมาอัปเดตชีวิตใบเตยดีเจแมนว่าใบเตยมีอาการเครียดเล็กน้อยนอนไม่หลับและยังไม่รับประทานอาหารซึ่งใบเตยให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการปฏิบัติตัวตามระเบียบของทัณฑสถานเป็นอย่างดีในส่วนของนายพัฒนพลหรือดีเจแมนรับประทานอาหารได้นอนหลับพักผ่อนได้ไม่มีสภาวะความเครียดและปฏิบัติตามระเบียบของเรือนจำตามปกติกรมราชทัณฑ์ขอเรียนว่าการปฏิบัติต่อใบเตยดีเจแมนและพวกเป็นไปตามมาตรการรับตัวผู้ต้องขังเข้าไปใหม่จากภายนอกตามปกติและมีนโยบายปฏิบัติต่อผู้ต้องขังด้วยความเท่าเทียมเสมอภาคพร้อมดูแลผู้ต้องขังตามหลักสิทธิมนุษยชน